ใครนะคะที่กำลังอยากดูรีวิว MG5 Pro นะคะหรือ Pro X Pro D ก็ตามแต่สีขาวที่ยังไม่ค่อยมีส่งมอบเท่าไหร่นะคะ ก็มาดูมาชมคันนี้ได้เลยนะคะ สีขาวคันนี้นะคะ ราคา 669,900 บาทนะคะ สีนี้จะไม่เพิ่มเงินค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือ MG5 Pro X นั่นเองนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถ 2,000 คันนี้คือคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะคะ แล้วก็ผ่อนรู้สึกว่าจะผ่อนประมาณ 9,000 แน่นอนว่าดาวน้อยผ่อนเยอะดาวเยอะผ่อนน้อยประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูรถรอบคันกันค่ะว่าถูกใจของลูกค้าหลาย ๆ คนไหม หรือว่าใครที่กำลังตัดสินใจเรื่องสีอยู่นะคะ ก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปเปรียบเทียบเรื่องสีเรื่องอะไรได้ว่าจะเลือกสีไหนนะคะ ส่วนคลิปอื่น ๆ นะคะ กุ้งก็จะพยายามลงหลาย ๆ สีให้ดูนะคะ ตอนนี้สีที่พร้อมจะส่งมอบค่ะ ก็จะมีสีเขียว สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทานะคะ ตอนนี้จริง ๆ แล้วกุ้งมีส่งมอบลูกค้าทุกสีเลยด้วยความที่ลูกค้าเลือกคนละสีด้วย คนนี้เอาสีขาว คนนั้นเอาสีเขียว อีกคนเอาสีดำนะคะ ก็ได้ส่งมอบทุกคนเลยค่ะ ทุกสีเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะให้ดูภายนอกเหมือนเดิมก็ ง่ายๆเลยถ้าเป็นตัว X อะค่ะสปอยเลอร์ เนี่ยแหละเขาเรียกสปอยเลอร์ สีดำถ้าตัวสีขาวก็สปอยเลอร์ดำสีดำก็สปอยเลอร์ดำสีเขียวก็สปอยเลอร์ดำนะคะโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้สีดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมีออปชั่นครบค่ะ กล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์ 360 องศา และแต่งมาให้แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไฟท้ายนิดนึง พี่ขอไปสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งให้ลูกค้าดู เดี๋ยวดูคลิปกันยาวๆเลยนะคะ จะได้ ไม่ต้องตัดต่อใด ๆนะคะ จะได้ดูแบบยาวๆเลยว่า ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจซื้อรถคันแรกหรือว่าซื้อรถนะคะ แบบนี้ชอบไหมราคาประมาณนี้ผ่อนประมาณนี้ออปชันประมาณนี้ชอบหรือไม่นะคะ ถ้าชอบก็ทักกันมาแค่นั้นค่ะ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบใหม่นะคะ มีไฟ2ป้ายนะคะ มีกล้องมองหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังแบบนี้นะคะ คันนี้ได้แต่งอะไรไหมพี่กุ้งไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะ คันนี้ติดแค่ฟิล์มเหมือนเดิมนะคะ MG5 ตัวใหม่นี่สวยมาก สวยสุดๆ และคุ้มราคาสุดๆ ติดแค่ฟิล์มเหมือนเดิมเลยค่ะ นะ อันนี้สวยงามมาก ทีนี้มาดูข้างหน้ากันค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็น เปิดประตูแบบ smart key เนาะ smart key ค่ะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้ล็อกและปลดล็อกตรงนี้นะคะ กุญแจอยู่ในกระเป๋าประมาณระยะ 80 เซนนะคะ สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวประตูด้านหลังโชว์นิดนึง ตัวนี้ นะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดสีแดงแบบนี้ให้มันดูสปอร์ตขึ้นดูพรีเมียมขึ้นนะคะ ตัวด้าน ข้างบนหลังคาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เหมือนกัน ข้างบนก็จะมีซันรูฟด้วยนะ ตัว X มีซันรูฟค่ะ ตัวนี้ไม่มีซันรูฟค่ะ แล้วก็ ข้างในสวยงาม 180 170 ก็นั่งได้นะคะ ล้อก็จะเป็นล้อลอยขอบ 17 นะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีคาลิปเปอร์เบรก <laughs> สีแดงสีล้อเลย ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะคะ อ่ะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้อ่ะนี่เบาะปรับไฟฟ้านะคะ เอนหลังปรับเฉพาะคนขับนะคะ ฝั่งตรงข้ามไม่มี ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ตรงกลางก็จะมีทั้งเบรกมือไฟฟ้าค่ะ เบรกมือออโต้โฮค่ะ แล้วก็เกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วค่ะ ก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมที่เป็นเกียร์ที่แบบสปอร์ตเอาไว้แบบขึ้นเขาลงเขาก็สามารถเหมือนกันเนาะ อันนี้จอดเขาเรียกอะไร แปะตูดชาวบ้านได้เข็นได้ แต่ก็อย่าเลย เพราะว่าเวลาเกียร์ไฟฟ้าไม่ค่อยแนะนำให้เข็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ออปชันก็จะมี push start นะคะ อันนี้จะเป็นช่องแอร์ ส่วนหน้าจอก็จะแสดงผลต่างๆนะคะ อันนี้เปิดประตูไว้อยู่ที่เกียร์ P ค่ะ ขับน้ำมันขับรถได้อีกกี่กิโลก็คือ 109 โลนะคะ น้ำมันตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราเหยียบนะคะ ขึ้นความเร็วเนาะ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งทางนี้ <laughs> อย่าลืมนะ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะที่ชาร์จแบตข้างหน้าข้างตรงกลางก็มีนะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้ค่ะ จะเอนหาคนขับนิดนึง เพราะว่าเขาก็จะเอาคนขับเป็นหลักว่าง่ายๆนะคะ ประตูค่ะ ประตูก็จะเป็น อุ้ย ขอโทษนะคะลูกค้า <laughs> ยังกดฟิล์มไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> รีบรู้แล้วก็กดฟิล์มไม่เป็นไรค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นออโต้ <laughs> นะคะ ส่วนเติมน้ำมันนะคะ แนะนำว่าเติมแก๊สโซฮอล์ 95 E20 หรือแก๊สโซฮอล์ 91 ก็ได้นะคะ ก็ถ้ากุ้งก็ชอบ 95 แก๊สโซฮอล์ 95 อันนี้คือพูดไปเรื่อยใช่ไหมคะ นี่คือพูดไปเรื่อย อุ้ย อันนี้คือปิดรถจะเสียงอย่างนี้ เพราะว่ากุญแจอยู่ในตัวรถค่ะ เขาจะเตือนว่าอย่าลืมเอากุญแจออกไปนะ ประมาณนี้นะคะ ก็คันนี้ใครอยากได้หรือว่าอยากดูออปชันตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองทักกันมาได้นะคะ วันนี้ไปละค่ะ
Let me, let me, let me ก็เพียงแค่เธอนะ hit me up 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 all night. Oh baby boy และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh, 'Cause all I want is you. I'm gonna make you staying up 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 all night. Oh baby boy, I'm gonna suck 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 all night. I'm gonna make you scream like ooh, 'Cause all I want is you. อีกไม่นานแล้วมันก็ shall let you go and we go another round with the flow. I got some dope, you better know. Man, I got the money in my soul. ฉันก็รู้ว่าเธอต้องการอะไรเธอไม่จำเป็นต้องอธิบายเพราะว่าฉันเองก็พอเข้าใจดีนะเธอใครจะบอกว่าฉันน่ะอันตราย